สวัสดีโควิดทุกท่านนะฮะผมสวัสดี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 ครับผมวันนี้เรามาจัด อาร์ โอ วี กันนะฮะผม โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย <coughs> เจ็บคอเจ็บคอพี่น้องเลย <coughs> สวัสดีวัยรุ่นอีสานทุกท่านเลยนะฮะโดยเฉพาะนครพนมนะผมผมเป็นผู้บ่าวนครพนมนะฮะวันนี้เราจะมาจัด อาร์ โอ วี กันวันนี้เรามาเอาตัวลุงโมสู้ขาดใจนะฮะผมลุงโมนะฮะโอ้โหหนวดโคตรยาวเลยอะอย่างอื่นมันจะยาวไหมเนี่ยฮะอืมอืม มาฮะ ปืนใหญ่จริงๆนะ อาร์ โอ วี สายลุงโมนะฮะผมไปครับ แกจะหนักบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยปืน ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยปืนอะ ปืนใหญ่มากเลยตัวมันมันจะวิ่งไหวไหมนะดูนี่มันวิ่งตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยอยู่เนาะอ่ะพี่น้องมาจัด จัดครับจัดนี่ยิงยิงนี่ยิง ยิงนี่ยิงยิงยิงมันต้องอย่างนี้สิไอ้น้อง คนอย่างพี่พี่ต้องยิงป้อมไว้ก่อนเลยนี่ยิงป้อมโอ้ยเมื่อกี้นี่โดนบทถือว่ะไอ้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 มาสิคะมาสิครับหนีก่อนถ้าไอ้ตัวนี้ตายเดี๋ยวมันต้องเป็นตัวล่อไงพี่น้อง มาหลบก่อนฮะเราต้องเล่นแบบมีสมองสมองนิดนึง มา ท่านท่านผู้ชมมาสิครับมาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ สวัสดีวัยรุ่นอีสานทุกท่านนะฮะผมก็ถ้าใครว่างก็ช่วยเข้ามาดูผมด้วยนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะวัยรุ่นชาวอีสานนะฮะผม วันนี้ อีสานนครพนมนะผมมาบุก หนุ่มนครพนม โดนยิงขี้แตกเลยโอ้โหไม่ไหวแล้วแบบนี้โอ้โหตายแล้ว มาฮะบุกอย่างเดียวครับผม ลุงโมสู้ขาดใจครับลุงโม ไปแล้วลุง ไม่ใช่ลุงอื่นนะอันนี้ลุงโมนะแต่ว่าลุงนั้นไม่เอาดีกว่า มาฮะบุกขี้แตกขี้แตนเลย เราต้องยิงมันยิง ยิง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  ใส่ใส่ใส่พลังเข้าไป หลบก่อนครับหลบก่อน เรายิงแล้วโอ้โหเลือดหมดเลยยิง ตัวเดียวครั้งเดียว เอาพลังก่อนฮะ พลังเต็มเปี่ยมครับผม พลังเต็มเปี่ยมฮะพลังเต็มเปี่ยม ลุงหนักบ้างหรือเปล่าเนี่ยแบกปืนเบลเลอร์เทอร์เนี่ยหนักบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ ปืนก็เหมือนไอ้ตรงนั้นอะ ปืนเขาเหมือนไอ้ ยาฉีดยาฉีดยุงอะที่ว่าเทศบาลเขามาฉีดโอ้ ดังๆอะแบบแตกกระเจิงกันอะเหมือนกันเลยปืนเขาอะ โอ้โหออกแบบมาได้เหมือนมากเลย ยิงขี้แตกอะจะบอกให้ ผมไม่อยากใช้พลังวะ เนี่ยแค่เนี้ย แค่ปืนตรงนี้โหดูยิง ปืนนี่นี่ออกแบบตั้งแต่สมัยเจ็ดประจันบานนู้นนะปืน ปืนลุงโมเนี่ย เจ็ดประจันบานภาคแรกเลยนะที่เขาออกแบบมาตั้งแต่สมัยบางระจันที่ว่าลุงแกมาสร้างปืนบางระจันอะ แล้วก็เอามาให้กับพระเอกอะ อย่างแจ่มอะท่านผู้ชมดูดิ จัดมาฮะจัดมาพี่โมลุงโมลุงโมสู้ขาดใจนะผม วัยรุ่นสายเกรียนทุกท่านเลยนะเข้ามาเข้ามาเข้ามา กูบอกให้เข้ามาไง <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เจ็บคอ โบยเข้ามาไงครับเข้ามาดิครับนี่เข้ามาดิครับผมเคยกลัวใครที่ไหนเล่าเข้ามาดิครับเข้ามา บอกให้มึงเข้ามาไงกูบอกให้มึงเข้ามาวันนี้กูหมั่นเคี้ยว เข้ามาสิครับเข้ามา ยิงขี้แตกเลยมา มา เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเข้ามาครับ เข้ามาดิครับก็เข้ามาดิครับผม ยิงขี้แตกเลยวันนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับลุงโมโหดอยู่แล้วโอ้โหตายแล้วตายนี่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 โอ้ตายตายตายนี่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 โอ้ยตายเลย โดนมันแถมฆ่าจนได้นะ ตายเลยแบบนี้ ใช่ถ้า ใครกลับบ้านก็ช่วยกันดูแลตัวเองกันด้วยนะครับถ้าใครมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ช่วยกันอยู่แต่ในบ้านแบบนี้ครับกักตัวสิบสี่วันไว้ก่อนนะ เพื่อความห่วงใยจากจอนนี่บ้านดงนะฮะ เพื่อความห่วงใยจากวัยรุ่นชาวอีสานทุกท่านแล้วก็สายเกรียนทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อความเป็นห่วงนะฮะ จัดไปครับผม เราบุกขี้แตกขี้แตนเลย เราอย่าถอยครับเราอย่าถอยนี่เราอย่าถอย เราอย่าถอยครับตัวนี้เรายิงจนเล่นๆน่ะยิงจนเหนื่อยๆแต่ก็เก็บเลเวลไปทีละนิดนี่ ไปพี่น้องบุกเข้าไป บุกเข้าไปพวกมึงบุกเข้าไป เดี๋ยวพี่จะอยู่ลอยหลังเองเราจะตีป้อมให้แตก เราจะสกรรมมันให้แตกเนี่ยสกรรมมันให้แตกโอ้นี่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 ไม่แล้วตัวเวนเนี่ยโอ้โห ตลอดเลยวะ เดี๋ยวเถอะมึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาคืน ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย เล่นแบบนี้มันต้องมาอย่างนี้สิ เข้ามา พี่น้อง เข้ามาด้วยนะวัยรุ่นชาวอีสานทุกท่านเลยนะครับผม วัยรุ่นชาวอีสานทุกท่านเลยนะ มา จัดมา ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ชื่อช่อง channel ผมว่าจอนนี่บ้านดงนะฮะ เพราะว่าผมไม่เคยลืมถิ่นฐานของตัวเองนะ เพราะว่าบ้านผมอยู่บ้านดงนะ จริงๆมันเรียกว่าดงหนองบัวแหละ แต่ทีนี้ ผมก็ใช้แค่ว่าดงอย่างเดียวพอ มันจะได้แบบไม่ยาวมากไงท่านผู้ชม มาสิครับ มาสิครับ ผมสู้ขาดใจอยู่แล้ว มา ปืนแค่เนี้ยจะมาสู้อะไรกับพี่น้อง ไอ้ป้อมแค่กระจอกกระจอก นี่ พี่ก็มีเหมือนกัน เลเวลอะ มาสิครับ มาสิครับ พี่หนีก่อน โอ้ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว บุกมาเลยพี่น้อง ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับพี่น้อง มา จัดมาเต็มๆ จัดมาเลย ช่วงนี้พี่ว่างแล้วตื่นออกมาก็ไม่ได้ไปทำงานแล้ววันนี้ก็เลยออกมา จัด อาร์ โอ วี สักหน่อยนะฮะ ผมลงคลิปทุกวันนะ ตั้งแต่ ผมลงทุกวันทุกวันเลยครับผมไม่อยากไม่ก็ทำงานทุกวันนะเนาะ ก็ช่วยเข้าไปดูผมได้นะ ผมลงทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย โอ้ยหลบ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  ตายแบบเนี้ย พี่ไม่ไม่ตลกนะ บอกไว้ก่อน พี่มาพี่มาเอาจริงนะไอ้น้อง พี่ไม่เคยตลกนะจะบอกให้ พี่มาเอาจริง เสียเสียไปป้อมอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เว้ย ไม่เคยกลัว เดี๋ยวสู้ใหม่น้อง ป้อมแค่นี้เดี๋ยวสร้างขึ้นมาใหม่ได้ มา โอ้โห มึงจะมาตีป้อมกูเหรอไอ้สัตว์ ฮะ ฮะ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน จะมาตีป้อมพี่เหรอ บอกให้ ไม่มีทางหรอก ตีตีไป สู้สู้ไปน้อง ป้อมแค่เนี้ย ในคลามือพี่หรอก ในคามือพี่หรอกไอ้น้อง ฟันไปเถอะไอ้น้องเนี่ย จอก กระจอก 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 จอกจริงๆเลยมาพี่จะพี่จะ ป้องกันป้อมพี่ให้ไม่ให้ขาดไม่ให้เกินเลย โยนตุ้ม มึงอย่าห้าว มึงอย่าห้าวกับกูมึงอย่าห้าวโอ้โอ้ ตายแล้วกู ตายแบบนี้ <coughs> อ๋อก็ เนื่องจากว่าเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนนะท่านผู้ชมไม่ใช่โควิดนะ อากาศเปลี่ยน ผมไม่เคยออกไปไหนเลยนะจะบอกให้ มาพวกมึงอะป้อมแค่นี้ไม่ได้สู้ขนามือกูหรอก แค่นี้กูยังชนะเลย ไม่ใช่ครั้งนี้นะครั้งก่อนนู่นแบบ โดนแบบ โดนเขามาตีป้อมเกือบตายอะตีจนเกือบไม่รอดอะท่านผู้ชม เพราะว่าทีนี้ผมใช้ตั้งรับไง มันมาก็บุกอยู่ข้างๆมันนะบุกอยู่ตรงแค่หน้าป้อมตัวเองอะเฮ้ยดันชนะเฉยอะโอ้โห มา ก็เป็นกำลังใจที่คนที่ติดโควิดด้วยนะก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับขอให้ อยู่แต่ในบ้านด้วยนะคนที่ก็เดี๋ยวก็หายแล้ว ถ้าคนติดนะ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดกำลังบุกโลกนะ มึงหนีกูหนีก็ได้ไอ้สัตว์หนีหนีดีกว่า มึงมาดิมึงจะมาไล่กูเหรอ เดี๋ยวมึงโอ้โหมึงโดนตัวเลยวะเนี่ย สัตว์ โดนตัวอะไรวะ ว่าแพ้ละตอนนี้แพ้ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่สู้ใหม่เว้ย พี่สู้ใหม่แพ้ไม่เป็นไร skill พี่มันของฟรีอยู่แล้วนี่มันมีของจริงอยู่แล้วมีแต่ของฟรีมีไม่มีของที่เราซื้ออะ ดูมัน นี่แต่ของซื้ออะท่านผู้ชมมันไม่มีซื้ออะเราก็มีแต่ของฟรีที่เขามาแนะนำมาให้เล่นอะ โยนตุ่มคราวนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรน้องเราสู้ใหม่ เราสู้ใหม่เราสายเกรียนอยู่แล้ว เฮียเนี่ยมันโกงชิบหายเลยฝั่งนั้นอะ โกงอะมันเลยแพ้เนี่ยโกง โดนตบขี้แตกเลย มันโกงอ่ะศาสตร์ มันโกงเนี่ยมันโกงมันโกง ถ้าไม่โกงไม่ชนะหรอกเนี่ย โกงมากเลยอ่ะโอ้โห โกงอ่ะ โกงอ่ะครับ มันโกงอ่ะ โอ้โหตายเลยแบบเนี้ย โกงจริงเลยอ่ะ ไปปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยตัวนี้ออกไปเยอะๆ เดี๋ยวพวกเจอทีเนี้ย ยิงขี้แตกแน่พวกมึง มา ไม่เคยกลัว อย่างน้อยพี่ก็ตั้งรับอ่ะ พี่ไม่ถอยอยู่แล้ว ตั้งรับเอา มา มาสิครับ มาเข้ามาเข้ามา เออ อย่างนั้นแหละ เออ มา มึงมาใช่ไหม มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมที่มาสู้กู เออ นี่ก่อน นี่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  เข้าป้อมก่อน นี่ ยิง ยิง มา โอ้ยข้าแพ้แล้วหรือเนี่ยว้าป้อมแตก เสร็จเลยกว่าจะชนะแล้ว แพ้เฉยโอ้ยตาย แพ้ซ้ำถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ